ลักษณะสังคมและวัฒนธรรมนะครับของทวีปยุโรปนะฮะ ก็เป็นทวีปที่มีความเจริญก้าวหน้าสูงครับไม่ว่าจะเป็น ด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะครับวัฒนธรรมนะเป็นศูนย์กลาง ทางการค้าและการลงทุนนะครับเป็นแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ส่งผลให้ทวีปยุโรปมีความมั่นคงและเข้มแข็งทางเศรษฐกิจสูง ประชากรส่วนใหญ่มีฐานะดี มีการศึกษาสูง สังคมทวีปยุโรปส่วนใหญ่จึงมีลักษณะที่เป็น เมืองมากกว่าชนบทนะฮะ ลักษณะ ทั่วไปของสังคมและวัฒนธรรมนะฮะประชากรส่วนใหญ่เนี่ยผิวขาวนะฮะจมูกโด่ง แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ จัดไว้อยู่ในกลุ่มของชาติพันธุ์คอเคซอยและเป็นชนดั้งเดิมของทวีปนี้ ประชากรในทวีปยุโรปมีลักษณะ บางอย่างที่แตกต่างกันนะครับนักเรียนดูในภาพจะเห็นว่า ภาพนี้เป็นกลุ่มนอร์ดิก นอร์ดิกนี่ก็หล่ออีกแบบนึงนะฮะนอร์ดิกกลุ่มแอปไพน์กลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะมาดูกลุ่มกลุ่มนอร์ดิกอันนี้ผิวขาวครับรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาวรูปร่างสูงใหญ่นะผมสีทองน้ำตาสี ผมสีน้ำตาลหรือทองในตาสีฟ้าครับกะโหลกศีรษะยาวรี อาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กและไอซ์แลนด์นะครับ มาถึง <coughs> กลุ่มแอลไพน์มีรูปผิวขาวมีผิวสีขาวฮะ ผิวพรรณผิวขาวเหมือนกันแล้วก็ผมสีน้ำตาลในตาสีฟ้าหรือสีน้ำตาลนะกะโหลกศีรษะกว้างฮะกว้าง แล้วก็ค่อนข้างกลมนะฮะอาศัยอยู่ในทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีนะฮะตอนกลางของฝรั่งเศสตอนเหนือของอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียฮังการีเบลารุส รัสเซียยูเครนแล้วก็สาธารณ สาธารณรัฐเช็กนะฮะ อ่านี่ก็หล่ออีกแบบหนึ่งกลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนครับอ่ากลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยจะ มีผิวคล้ำนะฮะรูปร่างสันทัด ผมสีน้ำตาลในตาสีฟ้าหรือสีน้ำตาลนะฮะกะโหลกศีรษะยาว อาศัยอยู่ในประเทศสเปนโปรตุเกสและอิตาลีและกรีซนะฮะ อ่าเนี่ยก็ดูตามภาพนี้ฮะประชากรของยุโรปสามารถเอาเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะสามกลุ่มใหญ่ๆก็มีกลุ่มนอร์ดิกนอร์ดิกนี่รอนะฮะรอยิ้มนะฮะกลุ่ม แอป กลุ่มแอลไพน์นะครับรอฮะกะโหลกยาวๆกว้างนะฮะกลุ่ม เมดิเตอร์เรเนียนนะผิวคล้ำนิดนึง ผิวคล้ำนิดนึงแล้วก็รูปร่างสันทัดผมสีน้ำตาลนะครับ <coughs> หล่อไหมครับ ทางทิศเหนือของประเทศลิเบียมีอาณาเขตติดต่อกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ผู้นำของประเทศลิเบียที่ครองอำนาจตั้งแต่พศสองห้าหนึ่งสองก็คือ พันเอกโมฮัมหมัด กัสดาฟี ชายฝั่งภาคเหนือของประเทศลิเบียจะมีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศลิเบียเป็นพวกเผ่าพันธุ์อาหรับ ทำไมบริเวณภาคกลางของภาคใต้ของประเทศลิเบีย มีประชากรอาศัยอยู่เบาบางเพราะพื้นที่แห้งแล้งเป็นทะเลทราย เมืองหลวงของประเทศลิเบียคือเมืองตริโปลี แร่ธาตุที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจในประเทศลิเบียคือน้ำมันปิโตรเลียม ประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาคือประเทศซูดาน แม่น้ำที่ไหลผ่านตอนกลางของประเทศซูดานคือแม่น้ำไนล์ บริเวณที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นในประเทศซูดานคือริมฝั่งแม่น้ำไนล์ ภาษาประจำชาติของประเทศซูดานก็คือภาษา อาหรับ เมืองท่าสำคัญนะครับ ของประเทศซูดานที่ออกสู่ทะเลแดงก็คือเมืองปอร์ตซูดาน ผลผลิตด้านการเกษตรที่มีชื่อเสียงของประเทศซูดานก็คือฝ้ายและยางไม้